ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูงาน Open House
ป่าไผ่ ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถกำลังเดินทางไปที่วิทยาลัยและเทคโนโลยีป่าไผ่แล้วนะคะ เพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้ถึงวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสแล้วนะคะ โรงเรียนเราถึงเป็นโรงเรียนแรกเลย ลงจากรถมาเราก็ได้เจอกับรุ่นพี่ที่เรียนโรงเรียนเรา ได้มาเรียนที่นี่นะคะเพื่อนๆ มาถึงเราก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะคะเพื่อนๆ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็มานั่งรอเพื่อนจากโรงเรียนอื่นๆนะคะ ตอนนี้โรงเรียนอื่นกำลังทยอยมา แล้วก็บาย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  ตอนนี้นะคะพี่พิธีกรก็กำลังเตรียมด้วยไง ตอนนี้เราก็ได้ถ่ายรูปบุคลากรของแต่ละโรงเรียน ถ่ายเก็บเพื่อบันทึกความทรงจำ เฮ้ๆ ตอนนี้เราจะกำลังจะเข้าฐานแล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราจะไปฐานแรกของเราก็คือฐานประมง ฐานประมงนั่นเองค่ะ ไปกันต่อ
เราก็เข้าแถวกันนะคะเพื่อนๆ เป็นเด็กดี เป็นเด็กดี บายบาย เย้ รถของเรามาแล้วนะคะ เราต้องเดินทางด้วยรถคันนี้นะคะทุกคน สนุกมากๆ เหมือนไปเที่ยวสวนสัตว์เลยค่ะ ทุกโรงเรียนต้องขึ้นรถคันนี้นะคะทุกคน เพื่อเดินทางไปเขาฐานประมง
ฐานแรกของเราเดี๋ยวจะพาไปประมงนะครับ โอเคครับ พร้อมนะครับ
และตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ฐานแรกของเรานะคะ ก็คือฐานประมงค่ะ
และตอนนี้พี่ๆเขาได้อธิบายสถานที่ต่างๆ ระหว่างทางไปที่ฐานประมง
ส่วนตรงนี้คือหอพักหญิงนะครับปวส2ข้างหน้าเป็นปวส1ส่วนหอพักชายเข้าไปทางด้านนี้เราไม่ได้พาเข้าไปนะครับ เราจะพาไปแต่งเนื้อของชมรมสรรพศาสตร์
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในวิทยาลัยเกษตรนะคะ เป็นวิทยาลัยที่เรียนไปด้วยชมบรรยากาศไปด้วยนะคะมัน
นี่เราก็ถึงแล้วฐานแรกก็คือฐานประมง และพี่เขาก็ให้เราต่อแถวเพื่อที่จะเดินไปที่ฐานค่ะพวกเราก็กำลังเดินไปที่ฐานอีกสักแป๊บก็จะใกล้ถึงแล้วนะคะ และนี่คือบรรยากาศฐานประมงค่ะ บ่อเขาใหญ่กว้างมาก
เราไปจอดพาสปอร์ตกัน จะข้ามแดน จะข้ามไป จะข้ามไปพม่าไปจอดพาสปอร์ตกันจ้ะ
ทีนี้พี่ๆเขาก็ให้เรามานั่งดูพี่เขาจะสาธิตให้ดูค่ะว่า ปลาตัวนี้เป็นชนิดไหน ทุกครั้งที่เราเข้าฐานเราต้องปั๊มพาสปอร์ตนะคะทุกคน และนี่ก็คือพี่ๆเขาจับปลาให้ดูนะคะ เพื่อจะมา ลูด ท้องของเขานะคะ เราจะดูไข่ค่ะ และนี่เป็นตัวแทนของโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ ออกมาสาธิตให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ ทำไปกรี๊ดไปค่ะ และนี่พี่ๆเขาก็จะพาตัดท้องปลาดุให้ดูนะคะ
และนี่คือวิธีการผ่าตัดปลานะคะ ขั้นตอนแรกเขาก็จะกดบนหัวนะคะ เพื่อให้ปลามันตายค่ะ แล้วเขาก็จะกรีดที่คอ แล้วก็ลงไปที่ท้องอย่างนี้เลยค่ะ แล้ว นี่ก็คือภายในของปลานะคะ พี่เขาก็จะ เอาถุงอสุจิออกมาค่ะ
พี่เขาผ่าตัดเพื่อเอาออกเชื้อของปลานะคะ
อันนี้คือถุงน้ำอสุจิของเขานะคะ และพี่เขาก็จะสาธิตให้ดูว่า วิธีการผสมเชื้อเพื่อเอาเชื้อนำไปเพาะ และพี่เขาก็จะนำถุงอสุจิไปผสมกับไข่ปลา อันนี้อาจารย์เขาก็ให้เราทดลองบีบไข่ปลาค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยไข่เขาออกเยอะมาก และนี่คือวิธีการเพาะไข่ปลากับถุงน้ำอสุจิ
นี่นะอันนี้ปกติเชื้อก็เอาไม่หมดนะ ทำจริงเวลาทำเนี่ยสองคน
และพี่เขาก็กำลังตัด
เพราะว่า บีบคนนึงแล้วก็ผสมคน
ถุงน้ำอสุจิ แล้วก็ ราดน้ำเพื่อ จะเอาน้ำอสุจิผสมกับไข่ปลาค่ะ พี่เขาเอาขนไก่มา
แต่ก็เห็นว่าไข่
คน ให้เข้ากัน
มันจะต้องใช้อีกอันหนึ่งบางทีตัวเมียหนึ่งตัวปลาดุกตัวผู้สามตัวบางทีรอวันหยดครับที่อสุจิแล้วนี่น้ำเชื้อมันน้อยนะครับต้องใช้ตัวผู้เยอะนะอันนี้อาจารย์ทำให้ดูเฉยๆเนาะเพราะว่าพอผสมเสร็จปุ๊บ ดีเอาไปวางตรงนี้ได้เลยไปวางที่ไข่ตรงนี้ ไปตามที่เข้าไปมันจะมีที่วาง
และนี่ก็คือตู้เพาะปลา หลังจากพี่เขาผสมเชื้อเสร็จแล้ว พี่เขาก็จะนำมาเพาะในตู้นี้เลยนะคะ ไปไหนกันต่อ ฐานที่สอง
เดี๋ยวเราจะพาไปฐานต่อไปคือฐานหอพักหญิงนะครับ
ฐานที่สองหอพักหญิงค่ะ เจอกัน และนี่เราก็กำลังเดินทางไปฐานที่สองก็คือฐานหอพักหญิง บรรยากาศเขาดีมาก ไปฐานไหนต่อ ฮะ ฐานว่าพบละ
ฐานนี้นะคะ
ฐานที่สอง
ฐานแนะนำหอพักหญิงนะคะ
โอเคไปกัน
เป็นฐานที่สอง อายุที่
เราก็เดินทางเพื่อที่จะเข้าหอพักหญิงนะคะ ผู้ชายเข้าไปไม่ได้ค่ะ ต้องรอข้างล่างนะคะ และแล้วพี่เขาก็กำลังอธิบายเกี่ยวกับหอพักหญิงค่ะ หอพักหญิงก็จะมี2ชั้นค่ะ ชั้นล่างกับชั้นบน นี่เราก็กำลังขึ้นไป หอเขาใหญ่กว้างมากเลยนะคะ หน้าห้องก็จะมีที่วางรองเท้าให้ค่ะ แต่ละห้องจะอยู่ได้ 6-8 คนเลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศหน้าหอค่ะ จะมีที่ลานจอดรถให้ด้วย ห้องเขาก็ใหญ่กว้างมาก เสร็จแล้วเราก็มาจอดพาสปอร์ตเพื่อที่จะไปฐานต่อไปค่ะ อันนี้ bye bye พี่ๆกันค่ะ bye และแล้วเราก็กำลังเดินทางไปที่ฐานที่ 3 ค่ะ ฐานที่ 3 ก็คือ ฐานโซลาร์เซลล์นี่มาแล้วโซลาร์เซลล์พี่เขาก็กำลังอธิบายเรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ค่ะ และนี่ก็คือนวัตกรรมโซลาร์เซลล์การเกษตรค่ะ มีตู้ฟักไข่ด้วย แล้วก็มีเครื่องใช้อาหารปลาอัตโนมัตินะคะ ต่อไปแล้วก็ไปต่อที่ฐานที่ 4 ก็คือฐานแหนมเห็ด DIY ค่ะ อร่อยมากค่ะ เราลองชิมแล้วนะคะ มาดูวิธีทำกันเลย และเราก็มาฟังส่วนผสมของแหนมเห็ด DIY กันค่ะ
ประมาณ 15 นาทีพร้อมกับข้าวเหนียวที่สุก
นึ่งนะคะไม่ใช่ต้ม เป็นการนึ่ง
ใช่นึ่ง 15 นาที ก่อนที่จะนึ่งเราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็จะใส่เห็ดนางฟ้า แล้วก็ข้าวเหนียวที่สุกแล้ว แล้วก็นึ่งประมาณ 10-15 นาที ใช่ ก็จากนั้นวิธีการทำก็คือเราจะใส่เห็ดแล้วก็จะใส่ข้าวเหนียว แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เพื่อให้เนื้อมันแผ่ความไอร้อนออกมาก่อน แล้วก็จากนั้นจะใส่กระเทียม แล้วก็เติมชีส แล้วก็เกลือนิดหน่อย ตามความชอบของคนเราที่ไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะ
ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าอันนี้เราทำจาก
ประมาณ 2 วัน
และนี่ก็คือพี่เขากำลังสอนเรามามัดเห็ดหอม DIY ค่ะ วิธีการมัดก็ไม่ยากนะคะ แค่เราหมุนหมุนหมุนให้มันแน่น แทนแทนพักเที่ยงแล้วนะคะทุกคน เราก็มาพักกินข้าวละหมาดนะคะ นี่กินข้าวอยู่ค่ะ ข้าวฟรีค่ะทุกคนอร่อยมาก และแล้วพักเที่ยงเสร็จแล้วเราก็มาต่อที่ฐานที่ 5 ค่ะ ฐานที่ 5 ก็คือสบู่ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำสบู่กัน และนี่คือวิธีทำของเขานะคะ เขาก็จะใส่กลิ่นหอมลงไปกับสีผสมอาหาร ที่เด็ดของเราเราใส่เบสบู่ นี่เราก็คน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 จนมือหักแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นสบู่นี่กำลังจะได้แล้วนะคะ ทุกคนใส่สีผสมอาหารกันต่อค่ะ นี่ค่ะ สีส้มนะคะ เราทำเป็นสีส้มนี่ค่ะจึ๊บไปเลย แล้วเราก็คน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  ฐานเขาก็มีเกมให้ด้วยนะคะ เกมสุ่มชื่อได้ชื่อใครคนนั้นได้รางวัลค่ะ มาจุ่มกันเลยค่ะ แตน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  ได้ใครเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเย้ สวยบะเจโดได้ค่ะ ได้รางวัลนี้มาแล้วนะคะ ก็คือ ได้อะไรคะ นี่เราก็ได้รางวัลเป็นชามนะคะเล็กและสบู่ของเราก็เซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สบู่เขาหอมมาก นี่ได้แล้วพี่ มาต่อด้วยฐานที่ 5 นะคะ ก็คือนมนางเงือกค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่พี่เขาก็จะหยอดหยอดหยอดลงไปในน้ำเชื่อม หยอดนมนางเงือกค่ะ
เพื่อให้พวกเราทุกคนได้ชิม
และนี่คือพวกเรากำลังกรอกใบ
ทดสอบกันนะคะ
แบบฟอร์ม แล้วเราก็มาต่อที่ฐานที่ 6 กันค่ะ ก็คือฐานเกษตรและเทคโนโลยี ก็คือรถไถนาค่ะ ตอนนี้คือร้อนมาก เราไม่ทันได้ขึ้นนะคะ เพราะร้อนคนก็เยอะค่ะ แล้วเราก็ข้ามนะคะ เราก็ข้ามฐานไปที่ฐาน IoT ไปกันเลยค่ะ ฐานน้ำตกนะคะ และนี่เราก็ได้ศึกษาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ เพราะมีตัวอะไรไม่รู้มามุงพวกเราค่ะ ก็เลยหนีไปขึ้นรถไถกันต่อค่ะ นี่พี่ๆเขาก็พาพวกเราวนไปรอบๆวิทยาลัย และนี่เราก็ศึกษาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้รางวัลด้วยนะคะทุกคน และตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ และเราก็ได้เซลฟี่กับพี่ๆเขาด้วยนะคะ นี่เราก็ขึ้นรถกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ พี่ๆ บายบายกันค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
และพวกเราทุกๆคนขอขอบคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสที่เชิญชวนโรงเรียนพวกเราได้มา
ศึกษาดูงาน Open House ป่าไผ่สำหรับวันนี้พวกเราก็มีความสุขมากๆค่ะ และขอจบพรีเซนต์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ